ผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่มาเรียนรู้นะครับในช่วงแรกก็ ปีกว่านะครับเกือบ2 ปีไม่สามารถชวน เพื่อนๆมาเข้า Academy ได้สักคนเลยนะครับในช่วงปีกว่า
แปลว่าเบยีตอนที่เข้ามาทำแรกๆก็ไปแนะนำคนนะ
ครับ
พอแนะนำคนเสร็จปุ๊บไม่มีใครตามมาเรียนกับเราแต่เรามาเรียน
ใช่ครับ มาเรียน
แต่คนที่เราชวนมา
ไม่มา
ไม่มาเลย
ใช่ครับ
นะครับและหนึ่งในนั้นนะครับหนึ่งในนั้นที่เบยีชวนเบยีนี่จบนอกอะไรนะ
นอกรั้ว
นอกรั้วพี่ต้อมอ้านะครับไม่ได้ดูแคลนแล้วก็ไม่ได้บูลลี่นะครับเบยีนี่จบการศึกษา
ม.6 ครับ
มัธยม6แล้วก็เบยีก็ตัดสินใจตอนนั้นเบยีโทรมาหาเบเลมด้วยนะเบเลมเบเลมเบเลมมีด็อกเตอร์จากบรูไน อยากให้เบเลมมาคุยให้หน่อยโอ้เบยี มึงไปสปอนเซอร์ด็อกเตอร์ จากบรูไนด้วยนะ แล้วกูต้องพูดภาษาอังกฤษหรือกูต้องพูดภาษามาลายูนะครับมาลายูมีตอมเบเลมนี้คนยะลาดั้งเดิมนะครับแต่ว่าภาษามาลายูนี่ค่อนข้าง รันทดนิดนึงไม่ใช่ว่าหนักตอนไปอยู่กรุงเทพนะครับอยู่กรุงเทพแต่เล็กๆนะครับก่อนไปก็หนักแล้ว นะครับ น้ำถ้าเกิดน้ำท่วมก็คืออาเยสสังกัดบ่
โอ้โห
นะครับภาษามาเลยนี่เป๊ะมาก
<laughs>
ถูกไหมไม่รู้นะครับกูเรียบเรียงแล้วเดี๋ยวบีบรูไนมามันจะพูดภาษามาเลยกูก็พอไหวนะครับภาษาอังกฤษกูก็พอไหลได้นะครับมาได้ทุกภาษาโอเคเบยีก็เลยสปอนเซอร์ ชวนด็อกเตอร์มา
ครับ
นะครับปรากฏว่าก็ปรบมือดังให้กับด็อกเตอร์รุ่งโรจน์นะครับม.6 ไปชวนด็อกเตอร์ เผอิญว่าด็อกเตอร์ เรียนกรุงเทพด้วยกันสมัยนั้นในอดีตนะครับก็เลยเป็นเพื่อนกันก็เลยไม่ต้องคุยภาษาอังกฤษแล้วก็ไม่ต้องคุยภาษามาลายู นะครับคุยเป็นภาษาเพื่อน นะครับก็เป็นจังหวะดีเบยีก็ไปสปอนเซอร์ด็อกเตอร์แล้วก็มีด็อกเตอร์เข้ามาเยอะแยะเลย ก่อนหน้านั้นไม่มีคนตามแล้วด็อกเตอร์ที่ตามไหม
ก็
ยังเรียนไม่จบ
ยังเรียนไม่จบช่วงนั้นนะครับ
<laughs> เรียนไม่จบแปลว่าไม่มีใครตามเข้า
ใช่ครับ
ก็เบเลมก็อยู่กับ เบยีสมัยนั้นก็คือเป็นปีกว่านะแต่เบยีก็มาเรียนแล้วตอนนั้นคิดยังไงตัวเองก็ยังมาเรียนแต่คนไม่มีใครตามเข้ามาคิดยังไงตอนนั้น
ก็คิดอยู่สองสามข้อนะครับข้อแรกก็คือ ธุรกิจนี้ไม่มีล้มเหลวนะครับมีแต่ล้มเลิกนะครับก็คิดอยู่อย่างนั้นแหละ
ไม่มีล้มเหลวมีแต่ล้มเลิก
<laughs> นะครับแล้วก็ หาคนที่ใช่สายคนขวาคนให้เจอนะครับ
นี่กฎเหล็กเลยใช่ไหม ไม่มีล้มเหลวมีแต่ล้มเลิก
ครับ
หาคนที่ใช่ด้านซ้ายคนหนึ่งด้านขวาคนหนึ่งนี่กฎข้อที่สองแล้วก็
นะครับ แล้วก็ ต่อเนื่องนะครับ
ทำต่อเนื่อง
ทำต่อเนื่องนะครับ
ทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆ
ก็พยายามท่องสองสามอย่างนี้แหละนะครับถึง
โดยอายะสองอายะนี้นะ
ใช่ครับ
ล้มเหลวไม่มีล้มเหลวมีแต่ล้มเลิกหาซ้ายหนึ่งที่ใช่หาขวาหนึ่งที่ใช่
ล้มเลิก
ตอนนั้นก็คือ ตอนนั้นมีแอบท้อไหมก็มานั่งเรียนอยู่คนเดียวก็มานั่งท่องตื่นเช้ามาก็มีสองข้อนี่แหละ
ใช่ครับ
ไม่มีล้มเหลวไม่มีล้มเลิก
ก็ช่วงแรกเราก็ไปหาคนแบบว่า ให้มาสมัครนะครับซึ่งเขาก็สมัครจริงๆนะครับแต่ว่าเราไม่พยายามหาคนที่แบบมีฝันเหมือนเรานะครับที่อยากสำเร็จเหมือนเราเราก็โฟกัสแต่คนที่มาสมัครนะครับเราก็จะได้อย่างนั้นจริงๆนะครับแต่ช่วงหลังๆนี้ก็ โดยการ ดูลิงก์คนสำเร็จเยอะ นะครับก็ได้บทสรุปว่าเราต้องหาคนที่ อยากมีธุรกิจจริงๆนะครับแล้วก็ พยายามหาก็เลยเจอจริงๆนะครับ
โอเค โอเค นี่ก็คือช่วงที่ไปทำช่วงแรกตอนนั้นก็คือโฟกัส แล้วก็สุดท้ายก็ เราดูสื่อเยอะ นะครับ ดูสื่อเยอะเยอะขนาดไหนไป
ก็ วันวันหนึ่งอ่ะส่วนมากถ้าเล่นโทรศัพท์เนี่ย จะดูลิงก์อยู่ตลอดเวลาเลย จะบอกว่าเดือนละ100ก็คงน้อยไปนะครับเพราะว่าเราวันหนึ่งเนี่ยไม่รู้ละไม่ลิงก์
เดือนละ100 ลิงก์ เดือนละ100 คลิป
ครับ
คลิปอะไร
ที่คนสำเร็จอย่างเงี้ย
คลิปคนสำเร็จนะ เดือนละ100คลิป
นะครับ
เดือนละ100คลิปนี้แปลว่าตกวันละประมาณสัก 3-4 คลิป
ใช่ครับ
3-4 คลิปนะ โอเคนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือช่วงที่อันนี้ใบยีก็จะมีหลักการแล้วก็ทำต่อเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้
ครับ
โอเคนะครับ กะรอล่ะ ตอนทำนี้มีท้อไหม
มี
ท้อยังไง
ท้อคนชวนไม่มา
คนชวนหมายถึงคนชวนเรามันไม่มา
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่คนที่เรา
ไปชวน
ชวนเขาแล้วก็เหมือนว่าไม่เข้าเรียน ไม่เข้า center
เราชวนเขา
ใช่
เขาไม่เข้าเรียน
ใช่
เหมือนเราไหม
เหมือน
โอเค เหมือนเราตอนแรกๆแล้วก็แล้วพอเราไปชวนแล้วก็เขาก็ไม่มา
ใช่
แล้วตอนนั้นคิดยังไง
ก็คิดว่า ก็กลับมาคิดดูตัวเองก่อนว่าสงสัยเรายังไม่เก่งพอที่จะไปตามเขาก็เลยว่าเออถ้างั้น เราก็ต้องปรับตัวเองให้เก่งก่อนเพื่อจะไปชวนเขา อีกครั้งหนึ่ง
โอเค ก็คือกล่าวว่าหลังจากนั้นคือกลับมาเรียนพยายามหาข้อมูลจริงๆนะครับ
ใช่ ใช่
ไม่ได้บูลลี่อีกนะครับ แต่ว่าอเลมอยากจะให้เห็นว่านี่คือหลักฐานของคนที่ตั้งใจนะครับกะรอจบสายสามัญ ระดับปริญญาอะไรนะ
ป.6
ประถม6นะครับ ประถมศึกษาปีที่ 6 ไม่ได้บูลลี่นะครับ
ใช่ค่ะ
จบป.6 แต่เป็นหลักฐานแล้วกันว่าของคนที่ตั้งใจมุ่งมั่นตั้งใจ แล้วก็ไม่รู้จักไม่เคยทำธุรกิจเครือข่าย แต่อาศัยที่เรามาเรียนรู้ ค่อยๆเรียนรู้ แล้วก็ค่อยๆลงมือปฏิบัติทำต่อเนื่องมาตอนนี้กะรออยู่ในเลกาซี่มากี่ปีละ
2 ปีครึ่ง
2 ปีครึ่งใบยี
ใช่
3 ปี 7 เดือน
3 ปี 7 เดือน 3 ปีครึ่งกับอีก1 เดือน นะครับเราก็ยังคงทำต่อเนื่องกะเราก็ยังทำต่อเนื่องจนตอนนี้ก็ประสบความสำเร็จในตำแหน่งดังกล่าวตรงนี้นะครับกะเราตอนที่ท้อแล้วตอนนั้นกะเรามีเคล็ดลับยังไงเฮ้ยเพราะว่าคนที่เราก็ชวนนะแต่เขาก็ไม่มาเรียนแล้วก็สุดท้ายกะเราก็คือไปเรียนรู้ไปเรียนรู้หรือว่ารอบประชุมเก็บให้กะเรายังคงอยู่ในลู่
ใช่ตอนที่เราท้อเราก็พยายามตัวเราให้อยู่ในลู่เพราะว่า เราจะท้อไม่ได้เพราะว่าเรามี ค่ามากเลยตอนนี้คือ ค่ารถค่าผ่อนรถค่าดูแล
<laughs> มีค่าเยอะ
ใช่มีค่ามากเลยตอนนี้ใช่ก็เลยกะว่าเออถ้างั้นท้อไม่ได้ไปต่ออย่างเดียวใช่
ค่ารออยู่
ใช่ค่าเราอยู่
มีค่ารออยู่ นะครับก็แปลว่าก็คือเราก็มันก็มีค่าเยอะจริงๆถูกไหมใบมีค่าไหม
นี่ครับ
มีค่าเหมือนกัน <laughs> นะครับก็อันนี้ก็แต่ละคนก็มีค่ากันอยู่ไหมครับ มีกันอยู่นะครับกะรอก็ท้อแล้วพอใบยีเข้ามาเนี่ย ใบยีเห็นความสวยงามอะไรในธุรกิจเนี้ย
ครับ
พอเราเข้ามาใน Legacy ละพอเราเข้ามาในกลุ่มของเราละ
ครับ ก็ ผมไม่เคยสัมผัสนะครับจากบริษัทตัวที่เคยทำนะครับว่า เรายิ่งทำก็รู้สึกว่ายิ่งง่ายนะครับ
ยิ่งทำยิ่งง่าย
รู้สึก ใช่ครับ
น่าสนใจ
เหมือนเร็วๆเนี่ยก็จะมีข้าวออกมาแล้ว ข้าวนะครับไม่ใช่ข้าวสารนะข้าวเลยนะครับ
ข้าวกล่อง
ใช่ครับก็จะมีข้าวจะมีฟิตเนสจะมี ร้านกาแฟเยอะแยะมากมายในอนาคตนะครับก็เพราะว่า Legacy เนี่ย ผมคิดว่าเป็นบริษัทของเรานะครับเป็นบริษัทที่เราสามารถออกแบบได้เราอยากได้อะไรเราสามารถเสนอได้นะครับเหมือนที่ เสนอทริปอุมเราะห์ทริป ฮัจญ์
Legacy เรามีทริปมุสลิมเราด้วยทริปอุมเราะห์ไปทำฮัจญ์ได้ด้วย
นะครับ
นี่ก็คือเป็นการตอบสนองพวกเราโดยตรงเลย
แล้วก็ที่ประทับใจที่สุดก็คือสินค้านะครับ ผมไม่รู้นะครับว่าสินค้าของ Legacy อาจจะดีที่สุดหรือไม่นะครับแต่ว่าผมว่าผลลัพธ์เนี่ย ชัดเจนที่สุดเลยนะครับผลลัพธ์ชัดมากนะครับ Legacy
ผลลัพธ์ชัดเจนนะครับอันนี้คือความสวยงามที่เราเข้ามาใน
ครับ
Legacy แล้วเราก็ชื่นชอบในส่วนของ Legacy เกิดความมั่นใจในตัวด้วยนะครับแล้วกะรอหลักพอเราเข้ามาใน
ใช่ครับ
Legacy มาในกลุ่ม Cover Grow ของเราเนี่ยประมาณ2ปีครึ่งแล้ว กะรอเห็นความสวยงามหรือว่าชอบอะไรใน Legacy
อย่างแรกเลยใน Legacy กะชอบพี่วันชอบมากเลยพี่วันเหมือนว่า ยอเป็นคนเอาใจใส่
พี่วันนี้วันโชติกาวันไม่ใช่วันสิริโชคนะ
วันโชติกวันใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็สนับสนุนพวกเราสามจังหวัด
วันโชติกาวันโอเค
ให้ไปฮัจญ์อุมเราะห์ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการแต่งตัวเขาก็ไม่ได้บังคับว่าจะต้องใช้แบบเครื่องแบบอะไรเหมือนเครือข่ายทั่วไปอ่ะเหมือน พอเวลามีก็ต้องใส่
ใส่อะไร
การแต่งกาย
การแต่งกาย หมายถึงว่า เราก็ใส่แบบพวกเรา
อ๋อใช่
อ๋อ โอเค
แล้ว แล้วก็ทีมงานพวกเราก็ ต่างคนก็ ต่างเหมือนว่ามีด็อกเตอร์ มีแม่บ้านมีแม่ค้ามีทุกอย่างเลยพอเวลาเข้ามาใน
อืม
Academy เข้ามาใน Cover Grow นี้ทุกคนจะถอดหมวกที่บ้านหมดเลยเหมือนว่าเราเป็นพี่น้องกันตรงนี้
เป็นเพื่อนกันเป็นพี่เป็นน้องหลากหลายอาชีพเจอความหลากหลาย
ใช่ ใช่
ใน Legacy ในกลุ่ม Cover Grow เรามีทั้ง ปอเนาะยันปอเอก
ใช่
ถูกไหมมีหมดเลยปอเอกยันปอเนาะถูกไหมก็คือมีทุกสาขาอาชีพมันเลยเป็นความสวยงามที่การ้อก็เปิดร้าน
ใช่ ใช่
ขายของชำอยู่ที่ป่าแตก็มีโอกาสรู้จักอาจารย์มีโอกาสรู้จักเพื่อนครูพยาบาล
อืม
หมอ นะครับแล้วก็ดารา
ใช่พี่ติ๊ก
<laughs> พี่ติ๊กกลิ่นสี
พี่ติ๊ก
<laughs> ติ๊กฮีโร่อะไรอย่างนี้นะครับโอเคก็แปลว่าเราก็เห็นความสวยงามของอาชีพนี้ก็คือเรามีเพื่อนมากขึ้น
ใช่
นะครับพื้นฐานเบยีกับการ้อเนี่ยจริงๆอาเลมมีโอกาสรู้จักสองท่านนี้ตั้งแต่แรกๆ นะครับวันนี้อาเลมอยากรู้สึกชื่นชมจริงๆนะของสองท่านนี้นะครับเพราะว่าภาษาไทยตอนนี้ ดีขึ้นเยอะ นะครับ เมื่อก่อนพูดไปนี่ต้องรีบเก็บเลยนะ เพราะว่าร่วงเยอะนะพอร่วงเสร็จปุ๊บตอนสมัยนั้นราคาดีตอนนี้ตกแล้วนะครับแล้วก็ เท่ากับว่าเราเข้ามาใน Legacy ก็มีโอกาสพัฒนาบุคลิกภาพพัฒนาทักษะการพูดการถ่ายทอดจริงๆแล้วเราสองคนเป็นคนที่พูดเก่งอยู่แต่เดิมไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะคือพูดไม่เก่ง หรือว่าเป็นคนขี้อายหรือเป็นคนที่ ไม่ค่อยคุยกับใครหรือยังไงหรือว่าเป็นคนเก็บตัวใบยีเป็นยังไงอ่ะใบยีก่อน
ครับผมก็เปิดร้านนะครับเปิดร้านนี้ก็จะมี ลูกค้ามาเยอะแยะมากมายนะครับถ้าไม่พูดก็คงขายไม่ได้ <laughs> ก็คงคุยระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ส่วนมากจะเป็นภาษาที่คุยก็ภาษามาลายูนะครับ
อ่า
ถ้าภาษาไทยนี่ไม่ชะเลยนะครับ
อ่า อ่า โอเค
<laughs> วันนี้ก็มีหลุดนะครับก็เก็บ
อ่า
ไปขายได้นะครับ
โอเค นะครับแต่ว่าจริงๆใบยีก็ไม่ใช่คนที่พูด พูดแต่ว่าคุยเล่นๆอ่ะคุยได้แต่ถ้าเกิดคุยทางการ